สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับงาน ซ่อมเครื่องยนต์ครับ ในรถ ซี เจ เจ หนึ่งร้อยสามสิบแรงฮะเป็น รถหกล้อนะครับคันนี้ การมาคือมีเสียงเคกดังครับ เคกดังรถวิ่งไม่ได้แล้วฮะ ดังมาก เดี๋ยวเราจะทำการรื้อเครื่องยนต์ออกมานะครับ แล้วค่อยเช็คดูอาการอีกทีนึงว่ามันจะเป็นที่อะไรนะครับผม อ่าตอนนี้ยกฝาสูบออกก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์มันจะหนัก เอาฝาสูบออกมาก่อน เดี๋ยวผมเสียบ ลดน้ำหนักนะ แล้วเรา ค่อยมาว่ากันอีกที ครับเวลารื้อถอดนะ มาร์คเพลาราวลิ้นนะ ก่อนจะถอดจะรื้อต้องใช้น็อตล็อกไปก่อนนะครับ ไม่งั้นงานจะงอกนะครับ สำหรับ เวลารื้อนะ ต้องล็อกเพลาราวลิ้นทุกครั้งนะครับ งานจะได้ไม่งอกครับ นี่คือสภาพหัวฉีดนะหัวฉีดนี่ ลูกค้านำไปเทสมาแล้วครับหัวฉีดใช้ได้นะครับ ก็จะเหลือแต่เครื่องด้านในครับ รอยกออกมาดูก่อนครับ ครับวันนี้เปิดฝาสูบออกมาแล้วนะ ลองทีมงานหมุนดูครับ หมุนดู เครื่องก็หมุนอยู่นะเห็นไหม เดี๋ยว เดี๋ยวสูบ ดันให้สุดครับดันให้สุดก่อนหมุนขึ้นมาให้สุดครับ
มันไม่สุด
เห็นไหมสูบที่สองขึ้นไม่สุดนะ แต่สูบสามสุดนะครับ อลองหมุนลงดูครับ หมุนไป สูบสองมันจะลงช้ากว่านะขยับช้ากว่าแสดงว่า ไม่ช้าก็ข้อเหวี่ยงครับเดี๋ยวเราลอง จะถอดโยกมา ไปดูอีกทีนะครับ ไม่ช้าก็ข้อเหวี่ยงนะตัวนี้
ครับเนี่ยหลังจากเราเลือกมาแล้วนะ มาดูลูกสูบลูกที่สองนะ สภาพจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเป็นรอยเลยนะครับ อ่าเป็นรอยสึกลึกเลยนะฮะ อันนี้สึกลึกเข้าไปเลยทำให้เกิดเสียงนะครับผม นี่สาเหตุหลักเลยนะฮะ ครับเดี๋ยวดูสูบต่อไปนะครับ อ่าอันนี้สูบที่สามนะ สูบที่สามก็สึกน้อยหน่อยนะครับ อ่าสึกน้อยหน่อยแต่พวกชาร์ปก็ละลายเหมือนกันนะครับ ละลาย ข้างในก็ เกิดช่องว่างนะครับ ทำให้เกิดรอยเสียดสีนะ
ชาร์ป เป็นรอยเลยครับ ชาร์ปละลายหายหมดไปแล้วนะฮะ ไม่เหลืออะไรแล้ว มันเกิดช่องว่างนะครับ ทำให้ลูกสูบขึ้นลงไม่เท่ากันครับ เนี่ย อย่างตัวนี้ ก็เป็นรอย แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับ ระหว่างก้านสูบกับ ข้อเหวี่ยงเนี่ย มันจะถึงเราขันน็อตแน่นสุดยังไงฮะ ก็จะไม่เจอกันนะ มันจะมันจะมีช่องว่างอยู่นิดเดียวครับตอนนี้ เพื่อให้น้ำมันเข้าไปเลี้ยงนะครับ ว่าน้ำมันเลี้ยงไม่ทันก็ เกิดการเสียดสีนะ ทำให้ชาร์ปละลายนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะส่งลงกลึงนะตอนนี้สั่ง ชาร์ปครับ แล้วก็นำข้อไปลงกลึงนะ เพื่อจะไปทำนะครับ ทีนี้เราจะไปดูสาเหตุกันว่าทำไม ถึงละลายได้นะครับผม อ่า ครับ สาเหตุหลักเลย ที่ทำให้ชาร์ปละลายนะครับ เนี่ย เป็นร่องรอยของการสี ของปั๊ม ปั๊มน้ำมันตัวนี้นะ เนี่ยครับขณะเครื่องยนต์ทำงานตัวนี้จะเป็นตัวปั่นน้ำมัน ดันเข้าไปเลี้ยงตามจุดต่างๆของเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้มีปัญหานะ ทางที่ดีเราก็เพื่อความชัวร์นะครับ ถ้าลงกลึงบอกทำไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ฮะตัวนี้แล้วเราจะนำไปลงกลึงก่อนครับตัวนี้ให้เขาดูให้ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ไม่งั้นประกอบไปแล้วงานงอกฮะอะไรใหม่ พังอีกนะครับมีเสียงเคกอะไรเงี้ยแล้วกลับมาแก้ ทางที่ดีต้องทำตัวนี้ ให้เรียบร้อยก่อนประกอบเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ครับดูสภาพเพลาข้อเหวี่ยงนะฮะ เอาข้อเหวี่ยง ลูกสูบ นะครับ สูบที่สองนะฮะ เป็นรอยไหม้เลยนะครับ กินลึกลงไปสามมิลนะฮะ อันนี้ ถ้าเราไปเจียข้อเพิ่มไซส์ กลัวขาดนะครับเราก็เลย บอกให้ ลูกค้าเปลี่ยนใหม่เลยอ่าแต่เป็นของเชียงกงนะครับ อ่าสภาพสวยกิ๊บครับ อ่า ข้อนี่เปลี่ยนใหม่ครับ ฮะ หลังจากที่เราประกอบข้อเหวี่ยงนะลูกสูบเข้าไปนะครับ ต่อไปจะเป็นการหมุนทดสอบดูนะ จากคลิปเบื้องต้นนะก่อนที่เครื่องยนต์มีเสียงดังนะ ทีมงานลองหมุนครับ นะ ลูกสูบ สองกับสามขึ้นพร้อมกันนะฮะ เนี่ยนะชัดเจนนะขึ้นลงพร้อมกันนะครับ อันนี้ของเรา ได้ทำการเปลี่ยนแหวนลูกสูบนะครับ ชาร์ปอกชาร์ปก้านกันรุนนะฮะเปลี่ยนใหม่ เข้าลงกลึงปรับเมนให้ด้วยนะครับอันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานประกอบเข้าไปนะครับ ครับสำหรับฝาสูบแล้วก็ ทำใหม่นะครับ เปลี่ยนยางซีลวาล์ว บดวาล์ว ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็จะนำประกอบ ขึ้นไปอีกทีครับผม ทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะขาวจั๊วเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
วิดีโอก็จะสั่นๆนิดนึงนะครับทีมงาน เดี๋ยวจะเปลี่ยนมือถือแล้วครับ ทำคลิปเสร็จ อ่าอันนี้ก็ใช้กาว กาวประเก็นนะครับ แล้วก็สเปรย์ เคลือบประเก็นนะก่อนที่เราจะนำฝาสูบวางลงไปนะครับ ตอนนี้กันรั่วนะครับต้องทาทุกครั้งก่อนที่เราจะประกอบฝาสูบลงไปนะครับ กำลังจะยกฝาสูบวางลงนะครับ อันนี้เบานะฮะเป็นฝาสูบมิเนียมนะครับ ถ้าปูฝาสูบเหล็กนี่ยกไม่ไหวแน่นอน นี่ใช้คนสองคนก็ ยกได้ฮะตำแหน่งยังเอียงอยู่ครับ ยกด้านหลังขึ้นนะฮะ ยกด้านหลังขึ้น ตำแหน่งยังเอียงอยู่ ระวังราวราวโซ่นะ อ่า ยกขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย
เปียงหาพี่
ตำแหน่งราวโซ่ครับ อ่าวางเลยครับผม อ่าอันนี้ลงล็อกเรียบร้อยนะครับ อ่า ต่อไปก็จะทำการประกอบนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะ ว่าตอนสตาร์ทไปแล้วจะมีเสียงเกกดังเหมือนตอนที่มาไหมครับ ครับหลังจากที่เราขันน็อตฝาสูบเสร็จนะฮะ เช็คตำแหน่ง mark ให้ตรงฮะใส่สายพานไอ้สายพานใส่จะใส่โซ่ราวลิ้นนะครับ ใส่โซ่ราวลิ้นกลับลงไปนะครับ ต่อไปก็จะใส่เพลาราวลิ้นนะฮะ เพลาราวลิ้นขันน็อตแล้วก็ตั้งวาล์วอีกทีนึงครับ อ่าเวลาใส่ก็ชโลมน้ำมันนิดนึงฮะ หล่อลื่นนะ กลับคอเข้าเวียงนะครับ เวลาหมุนให้เป็นรอยนะฮะ เป็นสูตรเป็นสูตรช่างนะครับทุกสำนักต้องใส่ครับ ต่อไปขัน กลับเพลาราวลิ้นเสร็จแล้วก็จะทำการตั้งวาล์วนะครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ครับหลังจากที่ ตั้งวาล์วประกอบฝาวาล์วเรียบร้อยนะ ต่อไปก็ตามสเต็ปเดิมครับ ประกอบ รอบคัน ประกอบให้หมดก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมาฟังเสียง ครับ หลังจากที่เราประกอบอุปกรณ์ต่างๆภายในเครื่องยนต์เสร็จนะครับ เราก็จะทำการทดสอบอ่า สตาร์ทดูครับ สตาร์ทเลยครับผม สตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่อง อันนี้เราแยกน้ำมันมาไว้แล้วรอเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าฮะเครื่อง นิ่งเงียบนะครับต่างจากตอนแรกนะ อันนี้เตะปัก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 มาแล้วครับ ปัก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  ตอนนี้ นิ่ม เราตั้งวาล์วให้ใหม่ทำฝาสูบใหม่นะ ก็ เปลี่ยนข้อ ชาร์ปอกชาร์ปก้านกันรุ่นแหวนลูกสูบนะ ซีลทุกตัวในเครื่องยนต์เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ จากนี้เราก็จะสตาร์ท run-in ไว้สักสองถึงสามชั่วโมงนะ ให้ อุปกรณ์ต่างๆในรถยนต์เข้าที่เข้าทางก่อนครับก่อนจะนำไปทดสอบวิ่งนะ รันไว้ก่อนดูน้ำมันเครื่องมีรั่วซึมไหมนะ ถ้ามีก็จะจัดการแก้ไขไปที่ศูนย์นะครับ แต่ของเราอะทีมงานมืออาชีพครับ ไม่มีแน่นอนนะรั่วซึม รับประกันนะครับ อันนี้เราจะไปทดสอบกันนะฮะหลังจากประกอบเสร็จนะครับ ตอนนี้รันไว้ประมาณหกชั่วโมงแล้วนะครับ สตาร์ทติดนิ่งนะครับเราจะไปทดสอบกัน บนถนนเลยครับ